สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้เป็นผ้าถุงผ้าปาเต๊ะผู้หญิงนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ความกว้างของผ้านะคะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ เป็นผ้าเย็บแล้วนะคะ เนื้อผ้าคอตตอนนะคะ วันนี้เรามีสีมาให้ดูกันนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ สามารถทักแชท Laili ได้นะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ดูนะคะ ฟ้านะคะ สีฟ้า มีสองหน้านะคะ สี ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทได้นะคะ สีแดงส้มนะคะ แดงส้ม เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าเย็บแล้วนะคะ ความกว้างของผ้าอยู่ที่ สอง เมตร สีเหลือง ดอกไม้นะคะ จะเป็นดอกเล่นด้วยดอกสีดำนะคะ สีดำสีฟ้านะคะ เล่นสีนะคะ นะคะ สามารถทักแชทเลยได้นะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดี